สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดี ชาว YouTube ทั้งหลาย อยู่กับกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ วันนี้ก่อนจะออกเดินทางก็เลยแวะมาดู รถไถนะครับโอ้โหมีแต่แบบบิ๊กๆใหญ่ๆโตๆกับร้านของอู่ ช่างอืดรถไถฝืด อืดรถไถฝืด งานเพียบเลยอะ เสื้อ โอ้ทำมาสวยเลย ทำซะงามเลย
อันนี้ซื้อหัวเก๋งมาจากชลบุรี
นู่นสวัสดีครับช่าง สวัสดีครับ
3กระป๋องแล้วนี่ทินเนอร์
เหรอ
เช้าเที่ยง เย็น
คู่เอนี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ฟอร์ด
ฟอร์ดแล้วทำไมฟอร์ดเป็นสีแดง
ก็ทำให้มันแปลกและแตกต่าง
อ๋อ
อันนี้คืออะไรอ๋อตัวกันจุก
กาดนะ กาดจุ๊บ
กันจุก มันที่อุ้มดินชัดๆเลยอ่ะ
โอ้ทำไม่นี่หมดเลยนะ เก็บหมดเลยอ่ะ
เก็บหมดทุกอย่างละเอียดมากช่างอื่นเนี่ย
อืม แยกชิ้นหมดเลย
อันนั้นหัวเก๋งเดิมอันนั้นอ่ะ อันนี้หัวเก๋งรุ่นใหม่ อันนั้นของเดิม
อ๋ออันนั้นของเดิม
กองอ้อยอยู่นะ
ของใหม่อ๋อมนเลย
อันนี้ซื้อมาจาก
อ๋อนี่เหลี่ยมอันนี้มน
ชลบุรีแทรกเตอร์
มีไฟด้วย
ชลบุรี
อย่างนี้หัวอย่างเดียวเท่าไหร่เนี่ย
70,000มั้ง
70,000
เฮ้ย45,000ซื้อใส่จอห์นเดียร์
นี่ เดี๋ยวรถเสียตินนี่แกรั่วตรงนี้ เนี่ยของแกรั่วข้างเนี่ย
เออบอกมาหาช่างอื่นดิ
นี่ใครจะแบกมา
เอา
เนี่ยต้องรื้อด้านข้างเลยเขาเรียกสะโพกเหรอ เอาข้าง
เพลามัน รุ่นนี้มันเป็นเพลาทดมันไม่ใช่เพลาตรง
เนี่ยครับถอดมาเลยเห็น เหรอ
นี่ไงมันเพลาทด
อืม แต่มีรุ่นนี้ว่ามันทดปลายไหมเหรอมันทดตรงปลายอ่ะ
อันนั้นข้างหน้าดิ
ฮะข้างหลังก็มีเออมันทดตรงปลายเลยปลายดุมอ่ะ
เหรอ 30
นี่ครับ เป็นชิ้นๆเลยนะช่างอื่นรถไถฝืดคูโบต้าก็ทำนะครับเนี่ย
ปวดหัวขนาดเลยทำงานแบบนี้
อ๋อไอ้ท่อนนี้ของคูโบต้า
เวลาประกอบก็เอาคันนี้ไปใส่คันนั้นเอาคันนั้นมาใส่คันนี้
เขาเรียกว่าลืมครับไม่รู้ของคันไหน
มันไม่มีที่กลับแล้ว
อ๋อเนี่ยครับเครื่องไม่มีนะฮะเครื่องพังครับคันนี้รื้อไปทำเครื่องใหม่ อ๋อนี่ครับสารคามนะฮะช่างอืดรถไถฝืดนะครับ
รถไถคันนี้ รถสไลด์ผม
อยู่ใกล้ๆบ้านเสี่ยท็อปนะครับไม่ไกลครับเดินไปก็ถึงแล้วนะฮะ
นี่แหละที่ว่าไปหา
ออกถนนไปเนี่ยเดินเลี้ยวออกไปซ้ายนี่ก็ถึงบ้านเสี่ยท็อปแล้วนะครับ
โดนมาเนี่ย
ประมาณ 100 เมตร มีชุดเฟืองนะครับเฟืองอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
โน่นนะครับเครื่อง
เอ้าโอ้ได้ไหม
อู่ ใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับ
อันนี้ได้ต้องขึ้นดิ
กว้างอยู่ อันนี้ก็ฟอร์ด อันนี้ ฟอร์ด อันนี้เป็นคานธรรมดานะครับ เนี่ยจากเก่าๆแบบนี้นะครับสภาพโทรมๆนี่แกถอดบิ้วสมัยเลยสวยเลย เนี่ยนะครับก่อนที่จะทำแบบให้มันดีทั้งคันนะฮะก็ จะถอดทำซ่อมภายใน ซ่อมอะไรเสร็จก็ ค่อยมาทำสีนะครับทดลองขับเสร็จแล้วก็มาทำสีเก็บงาน เนี่ยจากแป๊บธรรมดาเงี้ยครับแกจะทำใหม่หมดเลย อันนี้เขาเรียกอะไร ปั๊มกลมเหรอ ตัวเนี้ยมันจะเป็น paper เป็นอะไรนะถอดออกมามันจะเป็นหัวแบบมันไม่ใช่เนี่ยถอดมามันง่ายมากเลยหัวน็อต จากถังน้ำมันมาเข้ากองแก้ว จากกองแก้วก็ไปเข้ากองดักน้ำกองแยก แล้วก็เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าเครื่อง กองไฮดรอลิก อันนี้อะไรปั๊มขาวเหรอ เนี่ยครับเวลาเราจะเปลี่ยนซีลล้อนี่ มันยกออกหมดเลยนะครับ ปั๊มขาวอันนี้ก็ปั๊มขาว โอ้เนี่ย ปั่นหมดเลยครับ เนี่ยปั๊มขาว ตรงน็อตเนี่ยน็อตใหญ่ๆนั่นก็จะมีไส้กรองมั่งข้างในอ่ะ งานเต็มหมู่เลยครับ <laughs> นี่ครับคานหลัง เวลาซีลมันรั่วนะครับเนี่ยก็รื้อยันนี่เลยเนี่ย รื้อรอบเลย ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มบอกว่ายิ้ม
ได้ครับ
มิแต่จีเมียเลย
โอ้ห้องพ่นสี เครื่องมือห้องเครื่องมือและห้องพ่นสีห้องเดียวกัน อยู่ที่ฝีมือการทำแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องมีห้องอบเลย
อันนี้เกิดปัญหา
ว่า
ยกหัวใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คนละรุ่น
คนละรุ่น
รูไม่ตรงกันสักอัน
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ทำใส่จนได้แล้ว
แปล
มา
ก็ต้องรื้อออกหมดรื้อออกหมดทุกอย่าง รื้อทุกอย่างเลย แล้วก็ตั้งหัวเก๋งลงก่อน รื้อวิจัยรื้อวิจัย
ใช่ต้องตั้งแท่นก่อน ให้ได้แล้วอุปกรณ์ค่อยว่ากัน <laughs> อู้ น็อตน้ำมันอย่างใหญ่น็อต เดี๋ยวท็อปไม่เอามาปั้นมั้งอะ
โอ้ หกล้อผมก็ปวดหัวจะตายแล้ว ยิ่งจะมารื้อออกจนเหลือแค่นี้นะ พอเลย
เนี่ยถ้ามันโล่งๆอย่างงี้มันรื้อเปลี่ยนซีนมันก็พอได้อยู่แล้ว
ช่างไปเติมพลังอีกแล้วกระปุกที่3แล้วนี่ นี่สอง
นี่ครับสองเลยครับ ดีดครับดีด 3A ด้วย 3A ด้วย
แรกๆก็บอกว่าแสบจมูก พอหลังๆบอกว่าเอ้ยไม่แรง
สดชื่น
ตอนนี้มันไม่แรงเท่าไหร่
<laughs> ทุกวันนี้เหมือนช่างทำสีรถยนต์อ่ะ ทุกวันนี้กินข้าวอยู่ในห้องพ่นสีแล้วอ่ะ
พ่นสีแล้วเขามาเก็บอู้มีเทอร์โบด้วยว่ะคันไหนว่ามีเทอร์โบใหญ่บ้าง
คันไหนไม่รู้
กระจกตรงนี้
คันนี้อะมั้ง
กระจกตรงๆอย่างเงี้ยเวลาแตกหาได้อยู่
คันนี้ละมั้งนี่แหละ คันนี้แหละ
อันนี้เหรอ
บิวทุกชิ้น คานหน้านี้ของอะไรคาราโล่
ถ้าได้แปลงด้วยโอ้ยปวดหัวมากเลยถ้าซื้ออะไรมาไม่ตรงรุ่น
คานคาราโล่ มันมีคานคาราโล่กับ ZF วันนั้นของพี่โกเนี่ยคานอย่างนี้แหละเนี่ยหลุด กากบาทหลุดข้างในเลย รุ่นเนี้ย แบบเดียวกัน
คาราโล่นี่เลยคาราโล่
ของรถพี่โกที่ขับรถตู้โรงเรียนให้เสียตินอ่ะ ผมไปใส่อ่ะ แกถอดมาเป็นชิ้นๆแล้วผม
ตอนนี้มันเป็นคาราโล่ฟอร์ดแท้เลยนะ
<laughs> ครับ
มันจะมีคาราโล่แบบทั่วไปแล้วก็คาราโล่ฟอร์ด
โหนี้ใหญ่อ่ะ อันนี้มันตัวไหนอ่ะ6610เหมือนกันปะ
ปีสูบ6610เนี่ยนะ
ไมกริป ข้างในนี่คือข้างในนี่เขาซ่อมหมดแล้ว
ซ่อมแล้วแต่ยกหัวขึ้นแล้วมันวางไม่ได้ก็เลยต้องรื้อออกใหม่
คือรถเนี่ยเวลาเราจะทำเนี่ยคือเขาเก็บตัวเครื่องห้องกงห้องเกียร์เรียบร้อยแล้วก็ test วิ่งได้
กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้พี่เผาแล้วนี่
พอวิ่งได้เสร็จก็ค่อยมารื้อทำใหม่
เผาแล้วนี่
เหรอ
เผาออกจนเห็นเนื้อเหล็ก
เผาเลยอ่ะ
เผาเอาไฟเนี่ยลนผมยังงงป้าช่างอื่นมันได้กำไรมาจากไหนวะทำสี18,000
โหแค่วัสดุสิ้นเปลืองอ่ะ เยอะเลยไม่ใช่น้อย
คิดดูว่ามันจะหมดไฟกับแก๊สไปเท่าไหร่
เออ
เนี่ยเผากว่าจะออกมาแต่ละชิ้นเนี่ย
มันหนาเดสีอ่ะ
ใช่
ก็เผาแล้วมันง่ายกว่าไง
พอเผาปุ๊บเอาแปรงนวดขัด
เผามันง่ายกว่า สมัยก่อนลอกสีรถยนต์ก็เผาเอา
ใช่
อยู่ซอ
สู้เผาไม่ได้ กว่าจะออกมาอย่างเงี้ยถ้าไม่เผานี่มันจะไม่ออกมาสวยอย่างนี้เลยมันจะเป็นตะปุ่มตะปิ่ม
ไปชาร์จ
เหมือนทำรถกระบะเลยเนาะละเอียดมาก
งานปลุก
ต้องให้เขาเลยช่าง
เจ้าของรถเขาแบบเจ้าของเดิมเขารักรถ เขาไม่อยากขายนะเขาเลยมาบิ้วใหม่
คันนี้แหละที่ผมไปขนมาจาก ชุม
ที่ไหน
ท่าพระขอนแก่น
โอ้
เอาสไลด์ไปขนมา
เหรอ
ก็หลัก สุดแม่โอ้หมอ อ่า คือคนกัน ง่าย
ตู้แอร์ครับ ตู้นอก โอ้หลายตังค์อยู่เด้ ตู้เบลเลอร์เลย กระจกกระจก อ๋อ จกกระจกแท้ ไหนตู้แอร์แล้วแอร์อยู่ไหนเนี่ย อ๋อแอร์อยู่ข้างใน ตั้งเวง โอ้ ภายใน หุ้มสวย โอ้ข้างใน อ๋อมีแอร์ครับ ว่ายกใส่แล้วแผ่นไม่ตรงนะต้องแปลงใหม่ ครับ
สาว
โอ้
ช่างสอนหนึ่งผู้สาวไม่ได้จะออกมาทำอะไรชุดข้างหน้าเนี่ย
ฮะ ทำไมต้องมาเดินคนเดียวด้วย
สาวตัวเลย
ไม่หันมาเลยอ่ะ นะครับตู้แอร์นี่ก็ตู้แอร์ อันนี้ตู้เก่า อันนี้ตู้เก่าของคันเมื่อกี้นะครับคันสีแดง เปลี่ยนใหม่ครับอันนี้ตู้เหลี่ยม โอ้โห เนี่ยครับก็ต้องดัดแปลงกันไปนะครับ กว่างานจะออกมาสวยนะครับ เบื้องหลังการทำงานก็ ต้องดัดแปลงนะฮะ นอกจากว่าทำงานได้ปกติแล้วก็ต้องเป็นงานดัดแปลงด้วยนะครับ โอ้คอแหลมเปี้ยว ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะกับ อู่ช่างอืดรถไถฝืดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเบอร์โทรนะ เบอร์โทรนี่ตามป้ายนี่เลยป่ะ
สวยไหม มีตู้แล้วก็มีหมวก
อันนี้ อู่กับป้ายอู่นี่เจ้าเดียวกันไหมเนี่ย
ช่างอืดรถไถฝืดไหม
เนี่ย
ธนพลแท็กเตอร์เป็นชื่อแฝง
อ๋อ
นามแฝง
นามแฝง
ชื่อจริงๆก็คือช่างอืดรถไถฝืด
ไม่แต่เบอร์โทรที่เขาติดต่อกันน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
นามแฝง
เนี่ยนะครับ โทรปรึกษาได้นะฮะ ชื่อแบบเป็นทางการ ชื่อที่เขารู้จักกันแค่ช่างอืดรถไถฝืด <laughs> ครับ
ชื่อในวงการช่างอืดอันนี้นามแฝง
ครับเป็นชื่อหน้าร้านนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามรับชมนะฮะอีกหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวจะเดินทางย้ายสำนักอีกแล้ว ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมและ รับฟังนะฮะทานข้าวให้อร่อยนะครับสวัสดีครับ <laughs>